ตอนนี้เราเหนื่อยง่วงและหิวมากนะครับผม แล้วก็มีภาวะช็อกนะครับ จากการที่เห็นซอมบี้เป็นจำนวนเยอะนะครับผม เอาละโอเค ตอนนี้เรากลับบ้านกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ค่อยว่ากัน โอเค
โอ้แต่แถวนี้ก็เริ่มผีก็เริ่มเยอะนะครับผม บ้านเราใกล้ถึงบ้านแล้วแต่ก็ยังเยอะอยู่ โอ้หน้าบ้านเราก็มีนะครับ 2-3 ตัว โอ้ยแล้วก็เลี้ยวเข้าบ้านนะครับด้วยอาการที่เราบาดเจ็บที่ท้อง แผลหน้าท้องของเราก็เริ่มสกปรกแล้วครับต้องรีบเข้าบ้านก่อนอันดับแรก หนุ่มวิศวกรของเราตอนนี้แบกของหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นเรารีบขึ้นห้องก่อนเลยละกัน มาถึงที่ห้องเราก็ทำการนั่งลงนะครับจากนั้นก็ถอดกระเป๋าครับ ที่มี ปริมาณหนักเกินไปนะครับวางไว้กับพื้น จากนั้นก็ดูแลผ้าพันแผลของเรานะครับแกะโอ้ แผลฉีกขาดนะครับแล้วก็เลือดไหลจำนวนมาก ฉะนั้นเราต้องทำการ หายาฆ่าเชื้อก่อนนะครับ อยู่ไหน อุ้ยโหมันบุกมาถึงหน้าบ้านเลยครับ ตอนนี้โหเราต้อง นี่ครับเจอเศษผ้าฆ่าเชื้อนะครับเอาเศษผ้าฆ่าเชื้อพันไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอยัดจัดข้าวจัดของก่อน ผมจัดข้าวจัดของนานนะครับเป็นชั่วโมงในเกมนะครับผมและเสียงผีที่เคาะประตูก็เงียบไปนะครับแต่มันยังคงไม่รู้ว่าเราอยู่ชั้น2ป่านนี้มันคงจะป้วนเปี้ยนอยู่ชั้นล่างกันนะครับผมก็ทำการกินยาต้านเศร้านะครับ แล้วก็ ตอนนี้ต้องรีบนอนก่อนเพราะว่าง่วงมากนะครับผม เอาละฝันดีหนุ่มวิศวกร นอนก่อน มีเสียงปืนดังมาจาก ในฝันหรือเปล่าโอ้เสียสตินะครับตอนนี้ที่ฟอร์โอ้โหแล้วก็รู้สึกไม่สบายชัวร์เลยครับถ้าอาการแบบนี้แล้วก็มีแผลฉีกขาดนะครับ แล้วก็มีอาการป่วยขึ้นมาแปลว่าตอนนี้เราติดเชื้อแล้วนะครับผม แต่เราจะยังไม่ยอมแพ้นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนผ้าพันแผลก่อนนะครับผมว่าผมน่าจะติดเชื้อจาก หน้าท้องนะครับผมมีแผลนี้แค่ถลอกเห็นไหม ไม่น่าจะใช่โอ้โหแต่ก็บาดเจ็บแผลถลอกนะครับโอเค แล้วก็ ถอดไหมที่มือซ้ายออกเรียบร้อยนะครับแล้วก็มือขวาก็หายดี และแน่นอนครับที่ท้องของเรา โอ้ ยังเย็บไม่ได้นะครับมันเหมือนกับ ต้องการมีดผ่าตัดนะครับแล้วกรรไกรผ้าพันแผลใช้ได้ไหมกรรไกรผ้าพันแผลใช้ไม่ได้นะครับต้องใช้มีดผ่าตัดเท่านั้นนะครับ แปลว่าตอนนี้หนุ่มวิศวกรของเรา ต้องเอาผ้าพันแผลฆ่าเชื้อพันที่ท้องไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราผ่าตัดกินยาปฏิชีวนะดูนะครับผมว่าจะหายไหมนะครับผม ยาปฏิชีวนะกินเข้าไปนะครับ กินให้หมดเลย ไม่รู้ว่าเราจะหายจากการติดเชื้อหรือเปล่านะครับอาการป่วยของเราก็กำเริบขึ้นมา ไม่หายนะครับผมแล้วก็หิวแล้วก็หิวน้ำแล้วก็สติใกล้ วันนี้ดีฟอร์มาก กินยาต้านเศร้าไปก่อนนะครับอันดับแรก เราต้องไปเอามีดผ่าตัดที่เมืองรถบูดนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เอามาตอนที่เราไปเอายามานะครับ เป้าหมายของเราคือตอนนี้ต้องรีบ ลงไปเมืองรถบูดแต่ดูข้างนอกก่อน ว่าแล้ว มันคงหาเราจากชั้นล่างไม่เจอนะครับ มันกำลังป้วนเปี้ยนอยู่ข้างล่างนะครับ อันดับแรกเราต้องกำจัดผี ที่อยู่ด้านล่างนี้ก่อนเลยนะครับผม เอาละ แค่2ตัว ตัวเราต้องกำจัดมัน รอมันออกมาจากไกลๆไกลๆจากบ้านเรา ออกมานะครับผม ตรงนี้เลยหลุมฝักศพแก แล้วก็ค้นตัวมันนะครับ เผื่อมันจะมียารักษา ความหวังลมๆแล้งๆอีกตัวนึงล่ะ แล้วก็วิ่งเข้าไปจัดการกับมันนะครับผม เอาละ เผลอๆนี่ใช้มือเปล่าได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ใช้มือเปล่าผลักมันนะครับ ผลักมัน ผลักมันเราไม่ค่อยมีแรงนะครับ แล้วก็กระทืบมัน กระทืบมัน โอเค มือเปล่าใช้ได้นะครับผม มีแผนที่ก็เปิดอ่านเลยนะครับ จากนั้นก็เอาศพมันไปกองรวมกับไอ้ตัวเมื่อกี้นะครับ 2ตัววางรวมกันไป ยังไม่มีแรงฝังตอนนี้แล้วครับผม เอาละ เข้าไปเตรียมตัวที่จะไปฟาร์มต่อดีกว่าครับ อันดับแรกหาอะไรกินก่อน โอเค แผนที่เก็บไว้ที่ได้มาเมื่อกี้ แล้วก็พวกเสื้อผ้านะครับ ที่ใส่มาเมื่อคืนนะครับ ไม่ได้ซักนะ ซักให้เรียบร้อย ให้ร่างกายมันสะอาดนะครับ ถุงมือของมัน นี่ หมวกกันน็อกตำรวจ จับซักให้หมดนะครับผม นี่ถอดหมดตัวแล้ว เอา มีอะไรที่ซักได้นะ นี่มีกี่ไหน รองเท้าใส่เข้าไป อะไรที่ซักได้ซักไป เอา แล้วก็ถุงเท้าสีเขียว ใส่ถุงเท้ากับรองเท้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเหยียดเสียบแก้วอีก แล้วก็ใส่กางเกงยีนให้เรียบร้อยนะครับ ถุงเท้า อุ้ย เศษแก้ว อุ้ย เกือบไปแล้ว ดีแล้วเราเห็นก่อนนะครับ นี่หยิบมันเลย โอ้ เศษแก้วบาดมืออีก โอ้โห ชีวิต ดีไม่มีเศษแก้วตำมือนะครับผม เป็นแผลถลอกปานกลางนะครับผม แล้วก็ผ้าพันแผลฆ่าเชื้อพันเอาไว้อีก โอ้ย ปวดหัวจริงๆว่ะ <laughs> ความโชคร้ายของเรานี่มันอะไรวะเนี่ย ลืมไปว่าถ้าไม่ใส่ถุงมือโอกาสเศษแก้วบาดมือก็มีนะครับผม โอเค นั่นก็ใส่เสื้อผ้าก่อน อันดับแรก โอ้ย แล้วก็มีแผลที่ท้องก็เปิดใส่แบบว่าเปิดหน้าท้องเอาไว้นะครับผม โอ้ย แย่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  แล้วก็หารองเท้าที่พอจะสะอาดสะอาดนะครับ มาใส่ก่อน เอา รองเท้าก็เยอะซะด้วยสิเรา รองเท้าขี่ม้าแล้วกันนะครับผม เอามาใส่ก่อนนะครับผม เอาละ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปเตรียมการอย่างอื่นต่อไปนะครับผม แล้วก็ของที่สำคัญนี่เลยครับผม ปลอกแขนซ้าย ปลอกแขนขวานะครับ ทำการล้างทั้งสองข้างให้เรียบร้อยนะครับ สะอาดไปก่อน แล้วก็ล้างชะแลงนะครับ ล้างอาวุธ แล้วก็ล้างท่อนเหล็กของเรานะครับผม มีอะไรพอจะกินได้อย่างไวน์ขาวนะครับ กินไปก่อนนะครับผม รู้สึกว่ามันไม่ใช่เหล้าวิสกี้นะครับ ใช้ล้างแผลไม่ได้ก็กินไป โอเค อึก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  เป็นไงบ้าง อ๋อ มีอาการเมาเล็กน้อย <laughs> โอเค แต่ดูอาหารที่เราจะไม่กินดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ข้าวของที่รถบรรทุกของเราก่อนนะครับ ว่ามีอะไรที่ขนมาบ้างนะครับ โอ้ เรามี shotgun ด้วยนะครับผม ปืน shotgun แล้วก็อยู่ในรถบรรทุกมาตั้งนานนะครับ สรุปเรามีปืนกล ปืนพก เก็บปืนพกไว้ในรถบรรทุกนะครับ แล้วก็เอาปืนกลไว้ตรงนี้นะครับ เอาปืนกลไม่เอาไปดีกว่า ท่อนเหล็กกับแฉลงนะครับ มันหนักเกินไปนั้นเราเก็บท่อนเหล็กแล้วกัน เดี๋ยวแฉลงไปบู๊เอานะครับผม โอเค เพราะว่าแฉลงมันจะได้งัดประตูด้วยไง แล้วก็พวกยาปฏิชีวนะเก็บใส่กระเป๋าเล็กนะครับ เดี๋ยวพกไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปเอาไอ้มีดผ่าตัดเพื่อเอามาผ่าหน้าท้องเราออกแล้วตอนนี้เจ็บมากนะครับผม และเศษกระจกก็ทิ้งไว้นะรอบๆบ้านนะครับ ให้ผีมันมาเหยียบเอา นี่ <laughs> ทิ้งไว้อย่างนี้ ไม่รู้มันจะมาเหยียบไหม แล้วดูปืนกลของเรานะครับ เราต้องหาวิธีการใช้มันให้ได้นะ อาจจะใส่อาวุธหรืออะไรก็ตามนะ มาวัดกันเลยว่าเราจะได้ใช้ปืนกลไหมวันนี้ <laughs> เอาละ เราจะเอาถังน้ำมันนะครับ ไปเติมน้ำมันเนี่ย ไอ้แทงน้ำมันที่เรามาจอดทิ้งไว้นะครับผม เอาละดูสิว่า แล้วก็เติมให้มันเต็มไปเลยนะครับผม เติมยังไงวะเนี่ย เอ้า แย่แล้ว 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 รู้สึกว่า พังใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนะครับ เช็คสภาพก่อน เช็คสภาพถังน้ำก่อนนะครับ แล้วผมก็หาสาเหตุตั้งนานนะครับ แล้วก็รู้เลยครับนี่ครับ สรุปก็คือพังนะครับเนี่ยครับ มันมีข้อมูลกู้ซากรถขึ้นมา แสดงว่าจอดทิ้งไว้นานๆไม่ได้นะครับ รถพัง หรือว่าเป็นเพราะว่าเราถอดมันออกไว้ สงสัยต้องติดไว้กับรถตลอดนะครับ มันถึงจะไม่พัง โอเค ถือว่าเป็นเรื่องโชคร้ายอีกแล้ว เกิดขึ้นกับเราจนตอนนี้ด้านและชาไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ออกไปนะครับผม โอเค เฮ้ย เราเจอไม้เม็ดบอลว่ะ ไม้เม็ดบอล นี่เอามาใช้ไม้เม็ดบอลดีกว่านะครับ น่าจะแรงพอๆกับแรงนะครับผม ผมทำการจัดข้าวจัดของเป็นเวลาอยู่นานนะครับผม ได้เวลาที่เราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ออกไปลุยกันได้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อตัวที่พอจะหนาๆ ไม่ให้มันกัดทะลุเสื้อผ้าของเรานะครับ นั่นก็คือตัวเก่งของเราตัวนี้เลย นี่ตัวนี้เฟี้ยว โอเค เฟี้ยวๆนะครับผม นี่ฮูดกลับมาแล้ว เฮ้ย เรามีผ้าบัฟนี่หว่า ฮูดไม่เอาเดี๋ยว เปลี่ยนใส่พวกเสื้อคลุมหนักนี่ เสื้อคลุมหนา เหนียวดีกว่าฮูดเยอะนะครับผม ใส่หนาๆไปเลย ใส่ตัวนี้ แล้วก็พวกบดบังใบหน้าเดี๋ยวเอาเป็นพวกผ้าบัฟที่เราได้มาดีกว่านะครับ นี่เลยพวกนี้สวมใส่ผ้าบัฟ แล้วก็สวมใส่หมวกแก๊ปหล่อๆ ดูสิ โอ้โห ใกล้จะตุยแต่ก็ยังเฟี้ยวอยู่นะครับผมแล้วก็ที่ล้างปืน อ๋อ จัดของอีกแล้ว โอเค ตัดเลยแล้วครับ มาจังหวะนี้พร้อมลุยกันแล้วนะครับผม ชุดแน่นกินยาแก้ปวดไป ฝืนหน่อย ฝืนหน่อย หนุ่มวิศวกรของเรานะครับ ถึงแม้เราจะบาดเจ็บเจียนตายแค่ไหนนะครับ เราก็จะต้อง ดิ้นรนต่อไปนะครับผม ตอนนี้ก็ป่วยนะครับ หิวมาก วิตกกังวลหิวน้ำหนักมาก แล้วก็ร้อน โอ้ ชีวิต แล้วก็เอาละ ต่อไปก็ทำการนะครับ เปลี่ยนกระเป๋ากันเล็กน้อยนะครับผม ย้ายข้าวย้ายของมาใช้สะพายกระเป๋าที่ ทำให้ตัวเรา เขาเรียกว่าแบกน้ำหนักได้ เบาขึ้นมานิดนึงนะครับผม นี่กระเป๋าใบนี้ครับ เฟี้ยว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  แล้วเราก็ทำการย้ายจากกระเป๋าใบใหม่มาใบเก่านะครับ เอ้ย จากใบเก่ามาใบใหม่ครับผม โอเค โอเค เริ่มย้ายกันเลยนะครับนี่ โอเค พอแล้วครับ ขี้เกียจย้ายแล้วครับ เอาเป็นว่าเรา เอากระเป๋ายัดรถบรรทุกไปเลยแล้วกันนะครับผม จะออกเดินทางแล้ว ตอนนี้หิวมากนะครับ ป่วย วิตกกังวลมาก แล้วก็หิวน้ำด้วยนะครับผม โอเค ออกเดินทางกันเลย ชนไปเลยนะครับผม และอย่าลืมนะครับ ที่จะล่อผีออกมาจากบ้านด้วยนะครับ โดยการบีบแตร บีบแตรล่อมันออกมา
โอ้โห แล้วเราก็หิวป่วย โอ้โห สถานะด้านขวานี่จะเยอะไปไหน หนุ่มวิศวกรของเราก็ขับรถ ATV นะครับ อ้อมร้านพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์ เข้าข้างหลัง ศูนย์ราชการ แล้วก็มาโผล่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะเข้าข้างหลังร้านขายยา นะครับผม นี่แหละ ตรงนี้แหละจำได้ เอ๊ะ ลองดูซิว่า ลองขับรถเข้าไปในซอกดิ ขับได้ไหม ติด โอ้ โอ้ เหยียบผี อ๋อ ขอเหยียบหัวหน่อยนะครับ อ๋อ ขอเหยียบหัวหน่อย <laughs> โอ้ ติดอีกแล้ว โอ้ ลำบากไม่น่ามาเลย <laughs> ออกมาได้แล้วครับ โอ้โห ฝูงหนึ่ง มา เข้ามาเลย เราพร้อมแล้วครับ ตอนนี้ เราพร้อมที่จะ ไม่สู้ดีกว่านะครับ วิ่งเข้าร้านขายยาครับ เป้าหมายคือเราไปหา อยู่ไหน มีดผ่าตัด มีดผ่าตัดอยู่ไหน หลบไป โอ้โห ทีเดียว แล้วเราก็ทำการค้นหามีดผ่าตัดนะครับ เหมือนจะเคยเจออยู่แถวนี้ ไม่มี ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย ฟุบ อื้อหือ เกือบ เฮ้ย ชุบ โอ้โห ไม่โดนครับ กัดไม่โดนหลบได้ แล้วก็ โอ้โห เยอะ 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 นี่ เสยหน้าเข้าไปทีนึง จากนั้นก็วิ่ง โอ้โห มา เคาะประตู ไม่โดน เคาะประตู ทำไมตรงนี้ เปิดเข้าไป อ๋อ โอเค ทางนี้เป็นหลังร้านนะครับ สามารถหลบหนีมาได้ มีผ่าตัด ห้องนี้มีไหม มีตู้ล็อกเกอร์อยู่ แล้วก็ค้นนะครับหามีดผ่าตัดเจอกับผ้าพันแผลกับยาฆ่าเชื้อเอามาด้วยนะครับผมแล้วก็ไออะไรถุงเหลืองถุงแดงๆนี่อะไรไม่รู้เอายาต้านเศร้ามาก่อนไอถุงเหลืองๆเอามาก่อนถุงแดงๆอะไรไม่รู้เอามาก่อนนะครับหยิบมามั่วๆแล้วก็เจอกับ กรรไกรเย็บแผลเอามาด้วยนะครับเข็มเย็บแผลแล้วก็มีดผ่าตัดที่เราต้องการโอเคจากนั้นนะครับเราก็โอ้ยปุงหลบครับหลบครับขอทางหน่อยขอทางหน่อย แต่ไม่ได้วะเพราะกำจัดมันทิ้งก่อนสองตัวนี้ คุณตำรวจรู้สึกจะมีอะไรบางอย่างที่เอวนะครับอ๋อปืนก๊อกนะครับปืนก๊อก17และจะขึ้นมาทำไม ปืนก๊อก17กุญแจนะครับแล้วก็ปืนก๊อกนะครับก๊อก17โอ้ มีทั้งหมด15นัดนะครับโอเคเอามาใส่ซองหลังขวาของเรา จากนั้น แหมสถานะของเราก็เยอะซะด้วยยาวแม่ง8 เมตร <laughs> โอเค มาไอ้นี่ฟาดแล้วอุ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นโอ้โหหัวไหล่ขวาฉันแก ล่วงไป กัดหัวไหล่ฉัน ล่วงสักทีล่วงสักที โอ้ยยาว12 เมตรแล้วสถานะ ซ้ำมัน โอ้ยบาดเจ็บนะครับแล้วก็ติดเชื้อด้วยเอายาฆ่าเชื้อนะครับลาดไปที่หัวไหล่ขวาของเราจากนั้นก็ทำการโอ้โหเอาผ้าเศษผ้าฆ่าเชื้อนะครับพันเอาไว้นะครับผมตอนนี้เราบาดเจ็บสาหัสมากนะครับขออนุญาตขึ้นไปบนรถก่อนนะครับดูเนี่ยบนรถมีอะไรบ้างนะครับคนบนรถตู้คันนี้โอ้โหแล้วผีก็มาแล้วก็หยิบผ้าพันแผลออกมาแล้วครับแล้วก็ อะไรวะน่ะโอ้เฮลิคอปเตอร์ก็มาอีก แล้วก็ย้ายมาที่นั่งเบาะ2จากนั้นก็เดี๋ยวไปดูหลังรถก่อนหลังรถมีอะไรโอ้มันพูดอะไรของมันไอ้โอ้น้ำยาฟอกขาวดีเลยเอาน้ำยาฟอกขาวมาเผื่อได้ใช้ประโยชน์ มา ทำไมหลังรถมาทำไมหลังรถมาทำไมหลังรถ เฮ้ยย่า โอเค โอ้เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์เหรอ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์มันพูดอะไรไม่เข้าใจ เราจะรีบไปที่เฮลิคอปเตอร์นะครับผมดูซิว่ามันจะมีอะไรให้เราบ้างนะครับผม เร็วๆขึ้นรถเร็วตามเฮลิคอปเตอร์ไป ตามไป บาดเจ็บหัวไหล่ขวาของเราตอนนี้ก็เริ่มมีแผลท้องก็เจ็บโอ้โหสถานะยาว12 เมตร คิดมาคิดไป คิดอีกที กลับดีกว่า <laughs> เฮลิคอปเตอร์โอ้โหแล้วรถผีส่วนใหญ่มันจะเดินทางไปทางเฮลิคอปเตอร์นะครับเราก็ตอนนี้ไปหาอะไรกินที่บ้านแล้วก็รีบเย็บแผลของเราดีกว่านะครับผมอันดับแรกดูซิว่าแถวๆนี้มีอะไรกินบ้างนะครับ โอ้นี่นี่ร้านรู้สึกจะเป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารทางนี้
โอ้ยภาพตัดไปชั่วขณะ โอ้ยบ้าเอ้ย ออกไปฉันจะไปเอาอาหารกินโอ้โหไม่มีแรงเลยครับ รถล้มแล้วตกรถ ATV ออกไป ฉันจะไปเอา แล้วเวลก็อัพ ซ้ำอีกทีหนึ่งซ้ำอีกทีนึง ไหนมีกับข้าวอะไรกินบ้างโอ้โหแฮมเบอร์เกอร์เน่า แฮมเบอร์เกอร์เน่าอาหารเน่าหมดแล้ว มีผีในห้องครัวอีก ตีนะ เขาก็ ไม่มีแรงสู้แล้วไอ้นี่ก็เคาะประตูอยู่นั่นแหละ ไหนดูสิอาหารที่เราต้องการนะครับโอ้โหมีนมน้ำผลไม้กินก่อนเลยน้ำผลไม้ตู้เย็นแล้วก็ไข่แผงนึงจากนั้นก็เอาแตงกวาดองมาด้วย โอ้โหกินนี่อาหารเยอะเลยครับผมขออนุญาตหยิบอาหารทั้งหมดนี้เข้ากระเป๋านะครับ โอเคตอนนี้เราจะต้องรีบกลับแล้วอาหารก็ได้ยาก็ได้มีดผ่าตัดก็ได้แล้วโอ้โหแล้วมันบุกเข้ามาอย่างนี้ก็ขังมันไปข้างในเลยนี่เนี่ยปิดประตู แล้วก็ ขึ้นรถหนุ่มวิศวกรของเราบาดเจ็บที่หัวไหล่ขวา และตอนนี้ก็ลากสังขารตัวเองขึ้นรถ ATV แล้วก็ขับรถ กลับบ้านไปนะครับผม เราต้องรอดไปให้ได้ เราต้องรักษาตัวเอง ดูแลตัวเองให้ได้เราจะไม่ยอมแพ้จะไม่ยอมมันโดนมันกินเด็ดขาด ตอนนี้น้ำมันจะหมดแล้ว ขับรถมาปั๊มน้ำมันนะครับโอ้โหศพที่ปั๊มน้ำมันก็เยอะเหมือนกันนะ เอาละครับวิศวกรของเราก็ทำการนะครับ ไปที่หัวจ่ายปั๊มน้ำมันนะครับแล้วหยิบปั๊มหัวจ่ายปั๊มน้ำมันอยู่ไหน นี่ครับผมแล้วก็ทำการเติมน้ำมันแล้วเราก็ กอเลย ปื๊ดโอเค รีบหยุดก่อนแล้วก็ยังไม่เต็มถังแต่ก็ต้องรีบไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผีมันจะบุกเข้ามากัดเราอีกแล้ว แล้วหนุ่มวิศวกรของเราจะรอดในโลกซอมบี้ต่อไปได้หรือไม่ นี่แน่ชนซะเลย
ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม